พระคาถาบทนี้ เป็นพระคาถาโบราณ ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง อานุภาพแห่งพระคาถานี้ โบราณท่านว่า คนยากจนจะกลายเป็นคนชั้นกลาง คนชั้นกลางจะกลายเป็นเศรษฐีได้ หากตั้งใจจริงย่อมร่ำรวยได้ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า พระคาถานี้ชื่อว่า คาถามหาเศรษฐี เคล็ดลับของพระคาถานี้คือหมั่นท่องคาถานี้ก่อนนอนทุกคืน อย่าให้ขาด ท่านให้ท่องคาถานี้ตามกำลังวัน คือ วันอาทิตย์ให้ท่องหกจบ วันจันทร์ให้ท่องสิบห้าจบ วันอังคารให้ท่องแปดจบ วันพุธให้ท่องสิบเจ็ดจบ ถ้าท่องหลังหกโมงเย็นไปแล้ว ให้ท่องสิบสองจบ เพราะถือว่าเป็นวันพระราหู วันพฤหัสบดี ให้ท่องสิบเก้าจบ วันศุกร์ ให้ท่องยี่สิบเอ็ดจบ วันเสาร์ ให้ท่องสิบจบ ท่านให้ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วว่าพระคาถามหาเศรษฐี พระคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตะทัตถัง ปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะทัตถะมะพิญญายะ สะทัตถะปะสุโตสิยา อัตตะทัตถัง ปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะทัตถะมะพิญญายะ สะทัตถะปะสุโตสิยา อัตตะทัตถัง ปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะทัตถะมะพิญญายะ สะทัตถะปะสุโตสิยา